ไป อร่อยซอยแตก
สวัสดีค่ะอร่อยซอยแตกวันนี้พามาที่ไหนคะน้องเดีย
สวัสดีค่ะอร่อยซอยแตก โชคชัยสเต็กเฮาส์
โอ้
วันนี้สาขารังสิต
สเต็กที่นี่ไม่ธรรมดานะ วันนี้เราจะมาทาน roast beef กันเมนูพิเศษไม่งั้นเราไม่พามาหรอก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างมาตามกันเข้ามา โอ้วันนี้เรามาแบบแนว country เลย country มาก
ใช่
เยี่ย น่าจะเป็นคุณชัยบุรคุณนะ สวัสดีค่ะคุณชัยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอเราสองคนอีกแล้ว
ใช่
ได้ยินมาว่าร้านก็ร้านโชคชัยสเต็กเฮาส์เนี่ยก็เป็นร้านที่เปิดมานานมากเลยนะคุณชัยนะ
มีความเป็นมายังไงบ้างคะ
ปีนี้ต้องเรียกว่าเป็นปีพิเศษนะเพราะครบรอบ หกสิบ ปี คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย อันนี้คือฟาร์มโชคชัยเริ่ม แต่โชคชัยสเต็กเฮาส์เนี่ยเริ่มประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก็เริ่มจากรูปนี้ก่อน นี่นี่
รูปนี้นะคะ
นี่เป็นรูปของคุณพ่อฮะเอ่อคือมีความฝันอยากเป็นคาวบอยอ่ะตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเลยดังนั้นเนี่ย ทุกอย่างที่ท่านทำก็จะออกมาในแนวเนี่ยใครก็รู้จักว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของฟาร์มโชคชัยคือเป็น
ค่ะ ว้าว
western อันนั้นเดี๋ยวผมผมจะพาดูประวัติคร่าวๆสักนิด
เท่อะ
ได้เลยค่ะ
นึงนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูประวัติกันค่ะ
ตอนแรกเริ่มเนี่ยฟาร์มโชคชัยเนี่ยเรา เรียกว่าคุณพ่อเริ่มเนี่ยก็จะทำเกษตรนะฮะพอเริ่มมีทุนคุณพ่อก็เริ่มเลี้ยงวัวเนื้อนะครับซึ่งนี่คือยุคยุคแรกเริ่ม
โอ้ขอแอบดู
เนี่ยตอนนั้นตอนนั้นผมก็ยังเนี่ยเพิ่งเกิดเห็นไหม
ขอแอบดูเลย
เพิ่งเกิด
นี่ คนไหนคุณชัยคะคนไหนคุณชัยบุรกุลคะคนนี้นะคะคนเล็ก
คนเล็ก คนเล็ก คนโตคือคุณโชค
คนนี้คือคุณโชคแล้วก็
คุณอ่อน
คุณออนโอ้
ยังจำความไม่ได้เลย
ยังจำความไม่ได้
สมัยก่อนเราเลี้ยงวัวเนื้อเนี่ยวัวมันจะเป็นเรียกว่าสายพันธุ์ซานต้าเกอร์ทรูดิส
อืม ค่ะ
เป็น พันธุ์ที่เรานำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกานะครับ
อืม
เอ่อก็เลี้ยงแบบปล่อยทุ่งนะฮะมันเป็นสัตว์ตัวใหญ่กินก็เยอะวันหนึ่งกินต้องประมาณยี่สิบกว่าโลต่อตัวต่อวันนะ
คุณชัยคะพอดีว่าบังเอิญว่าเห็นลูกค้าท่านหนึ่งสวยมากเลยอะค่ะเอ๊ะนี่ใช่คุณปริมเปล่าเนี่ย
ใช่
สวัสดีค่ะคุณปริมค่ะวันนี้เป็นมาทานข้าวหรือยังไงคะเนี่ย
มาทานข้าวค่ะมาช่วยดูเมนูของหวานด้วยเดี๋ยว
ปกติ โอ้ เดี๋ยวเรากลับมา
เดี๋ยวเรามีเมนูพิเศษ
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกับคุณปริมอีกทีนึงนะคะ
เออสมัยนั้นเดินทางในฟาร์มนี่ยังต้องนั่งรถม้านะครับเหมือนลำปางเลย
อ๋อ
โอ
ใช่ไหม
้ อย่างนี้คุณชายต้องมีแบบว่าของห่วงอะไรอย่างนี้ไหมคะ
โบบะโบบะ
ห่วงปะ
ของห่วงของห่วงนี่แน่นี่แน่
คุณพ่อไปเริ่มบุกเบิกเป็นอย่างนี้แหละฮะคือสร้างแบบ เรียกว่า cabin ไม้ตอนคุณพ่อไปตั้งรกรากตรงนั้นเนี่ยคือสุดถนนมิตรภาพมันจบที่ตรงหน้าฟาร์ม
ค่ะ
รถไปถึงแค่นั้นที่เหลือเป็นถนนดิน
โอ้
คุณพ่อก็เลยบอกตรงนี้แหละฉันจะเริ่ม <laughs> ก่อตั้ง
ค่ะ
แล้วก็มาถึงทุกวันนี้ฮะหกสิบปีพอดีเนี่ยครับ นี่ตอนโตแล้วอันนี้ผมนี่ผม
หอมมากเลยอ่ะ
นี่พี่โชคแล้วก็คุณพ่อ
คุณชายขี่
ตัวนี้ชื่อแฮตทริกแล้วก็ใบไม้ร่วง <laughs> ใครขี่ก็ร่วงหมด
อ๋อกำลังจะถามว่าทำไมต้องเป็นใบไม้ร่วง
ที่มามีที่มาที่
ใช่ใช่ใช่
คือใครขี่ก็ร่วงแต่ถ้าพิธีกรสองคนนี้ขี่คงร่วงไปก่อนแล้วอะ
ไป
นี่คือร้านอาหารโชคชัยสเต็กเฮาส์สาขาแรกครับอยู่ข้างบนนี้ชั้นยี่สิบสี่นะครับ
ตึกอะไรอะคะ
ตึกโชคชัยสมัยนั้นนี่นี่เป็นตึกที่สูงที่สุดในเอเชียนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยที่สร้างเป็นโชคชัยสเต็กเฮาส์ที่สาขารังสิตเนี่ยก็จะบอกเรื่องราวหรือว่า
ครับ
story ต่างๆนะคะของ
อ่า เช่นเดียวกันฮะที่ปากช่องก็เหมือนกัน
ทาง เจ้าของด้วยมีเปล่าคะมีด้วย
ครับครับ มันก็กลายเป็นแลนด์มาร์คอะใครไปใครมาจะกี่สิบปีผ่านไปเขาก็ยัง
อืม
อ่าจำได้ ร้านนี้หรือตึกนี้หรือสถานที่นี้นะครับก็เราก็มีความภาคภูมิใจ
อืม ค่ะ โอ้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าเมนูที่คุณชัยเตรียมเนี่ยมีอะไรบ้าง โอเคเดี๋ยวเจอกัน
ตามมา
นี่น่าทานมากนี่เมนูอะไรคะเนี่ย
อ๋ออันนี้เรียกว่า roast beef ครับ คือเนื้ออบนี่แหละแต่เพียงแต่ว่ามันมีกรรมวิธีของการอบที่จะทำให้มันรักษาความชุ่มฉ่ำแล้วก็ ความสุกได้คงที่ที่สุดนะครับ
เต็มโต๊ะเลยพี่นก
เต็มโต๊ะบอกแล้วรายการนี้ค่ะต้องมาอย่างนี้เลย
ใช่
แบบพิเศษเลยใช่ไหมคะวันนี้มีคุณปริมเข้ามา มีพูดคุยกับเราด้วยนะ
วันนี้เมื่อกี้ที่เราสั่งไปอ่ะ
ค่ะ
เราก็คือจะจะมาทาน roast beef อันนี้ที่มากับชุดของ roast beef เนี่ยเราก็จะเริ่มจากเป็น spinning bowl salad ก่อน
อุ้ย เห็นไหมคะว่าทำกันเห็นเห็นคือทุกครั้งที่มาทานสลัดก็จะทำอย่างนี้ให้กับลูกค้าเลยคือมีเสียงผักที่จิ้มลงไปแบบกรุบๆนะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม อย่างนี้เคยทานแต่สลัดที่ไม่ได้อยู่ในอุณหภูมิที่เขาควบคุมความเย็นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นความกรอบความสดของตัว
ผัก
ผักเนี่ยมันจะได้รสชาตินะคะ พร้อมกับน้ำสลัดที่ราดลงไปนะคะ เมนูที่แบบพิเศษสุดในวันนี้ใช่ไหมคะคุณชัยคุณปริมก็คือตัวนี้หรือเปล่าคะ
ก็คือเป็น roast ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็น่าจะอยู่ในอุณหภูมิที่น่าจะทานให้ไหวแล้ว
อย่างนั้นเราเริ่มเลยละกัน
อาจจะหนานิดนึง
หนาเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะว่า ตัวเนื้อนี่แบบว่าเป็นสีชมพูเลยอะ
ใช่
เป็นแบบมีเดียมใช่ไหมคะคุณชัย
ใช่ครับมีเดียมที่มันเทียบเท่ากันทั้งชิ้น
โอ้โห
เป็นไงบ้างนะ
อืมไม่เหนียวอะเปื่อยกลิ่นนี่ไม่มี
ตัวน้ำออจูที่เอามาราด
ออจู
เนี่ยตัวเนี้ยมันจะทำให้มันมีรสชาติของเอ่อเครื่องเทศที่มันมาจากน้ำสต๊อกเนื้อ
อืมเป็นไงคะคุณชัยคะ
ทานบ่อยมาก
ไม่อยากจะบอกว่าเราทานกันบ่อยมากอะ
เนี่ย roast beef ตัวเนี้ยใช่ไหมคะอื้อหือ
อันนี้เป็น pork pork roast ใช่ไหมคะ
Roast pork
Roast pork
Roast premium pork
ตายแล้ว
ไอ้
อุ้ยอันนี้หั่นง่ายกว่า
อร่อยมากจริง
นี่ค่ะ roast pork คำใหญ่ไปแล้วไม่รู้
ๆ ใหญ่มาก
เดี๋ยวทานชิ้นธรรมดาไม่ได้
หลายเทปแล้วเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
โอ้โหเต็มปากเลย
นุ่มมาก กินพร้อมเครื่องเคียงแล้วมันอร่อยจริงๆค่ะ
นี่ค่ะ เราเปลี่ยนบรรยากาศลงมานั่งชั้นล่างกันบ้างเพื่อมาทานขนมอร่อยอร่อยของคุณปริมกันนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
Banana cream pie
Banana banana cream pie
หอมไหม
หอมมาก
อืม
มันได้กลิ่นเนย แล้วก็ ได้เหมือนทานกล้วย
มันฟินนะ
เออกลมกลืนแล้วที่สำคัญคือไม่หวานมาก
ไม่หวานมากค่ะ
อ๋อย้อนมาฟาร์มโชคชัยเนี่ยถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้กินไอติมอึ้มมิ้วอ่ะ
อะไรคะ อึ้มมิวเออไหนอะไหนอยู่ไหน
เอ มันจะ มันจะรู้สึกขาดมากเหลือเกิน
ใช่ใช่
นะครับเราก็จะมีวิธีนำเสนอแบบใหม่ ให้
อุ๊ย
เอ่อไอติมที่อร่อยอยู่แล้วอ่ะดูน่ากินยิ่งขึ้น
ค่ะ อันนี้จานต่อไปอยากให้ลองชิมไอศครีมสปาเกตตี้
ว้าว เริ่มเลยแล้วกันไหมคะ
เอาค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาทานกันว่าเนื้อข้างในนี้จะมีรสชาติอย่างไรบ้างอื้อหือตัวรสชาติของสตรอเบอรี่เนี่ยก็จะมีรสชาติออกเปรี้ยว
ตัวท็อปปิ้งมันชื่นใจมากเลยนะคะ
ๆ เป็นไอศครีมที่ทำมาจากนมในฟาร์มของฟาร์มโชคชัยเลย
ใช่ค่ะ
อืมจริง ขอบคุณเลย เมนูอร่อยอร่อยไม่ว่าจะเป็นทั้งของคาวและของหวานนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณชัยและคุณปริมด้วยนะคะ ที่แนะนำเมนูอร่อยอร่อยให้กับอร่อยซอยแตกของเรานะคะ
อร่อยซอยแตก
ต้องขอขอบคุณมากค่ะไว้โอกาสหน้านะคะเราจะมา
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชิมอีก อย่าลืมดูนะคะ รับชมรายการเรานะคะ ทุกวันจันทร์นะคะ เวลา
บ่ายสองโมงสิบห้านาทีค่ะ ทางช่องททบห้านะคะหมายเลขหนึ่ง
แล้วไปติดตามผ่านทาง Facebook Live ด้วย เรามีการแจก
อ่า
gift voucher ด้วยนะ ไปติดตามเราด้วยวันอังคาร
อ่าอย่าลืมเล่นกิจกรรม
วันอังคาร ห้าโมงเย็นนะจ๊ะ
ห้าโมงเย็นอ่า
นะคะ สวัสดีค่ะไว้เจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย